สำหรับในส่วนของ Microsoft Teams นะคะ ของม.รังสิตนะคะ ในตัวของ Microsoft Teams นะคะ ทุก Account นะคะ ทั้งอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะคะ สามารถเข้าใช้งานได้ทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะแตกต่างจากการใช้งานในอีเมลนะคะ หรือว่าใน Google Classroom นิดนึงนะคะ เดี๋ยวอ้อมมาเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมเราถึงสามารถเอา Microsoft Teams นะคะ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของเราได้นะคะ ในส่วนของ Microsoft Teams นะคะ มันมีระบบที่สามารถที่จะมีช่องแชทได้ ช่องแชร์ไฟล์ได้นะคะ หรือว่าคุยงานได้นะคะ ทั้งแบบที่เป็นกลุ่มรายวิชา หรือว่าใช้งานในการประชุมในหน่วยงานได้เลยนะคะ มีการจัดประชุมออนไลน์ได้ มี video conference ได้นะคะ สามารถแชร์หน้าจอนะคะ record การประชุมได้เหมือนกับในส่วนของตัว Google Meet นะคะ แล้วก็ตัวของ Zoom เลยนะคะ สามารถเบลอฉากหลังได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถตัด noise ได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะส่งไฟล์แชร์ร่วมกันได้เหมือนกับตัว Google Drive นะคะ ทำ Planner ทำอะไรได้หมดนะคะ และอันที่แตกต่างจากในส่วนของตัวของ Google นะคะ ก็คือสามารถเข้าร่วมประชุมพร้อมกันได้ถึง 300 คนนะคะ ในส่วนของ Google เนี่ยจะได้แค่ 100 คนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่อไปกันนะคะ ตัวนี้นะคะเนี่ยผู้เข้าร่วมตอนนี้นะคะมันเพิ่มเป็น 300 คนแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนกับ Google Meet ก็คือไม่จำกัดเวลาการใช้งานนะคะ แล้วก็บันทึกวิดีโอนะคะบนคลาวด์ของเขาเลยนะคะ เช่นเดียวกับ Google Google ก็ขึ้น Google Drive ใช่ไหมคะ ในส่วนของ Microsoft ก็ขึ้นบนคลาวด์ของ Microsoft ให้เราดาวน์โหลดออกมาใช้งานได้นะคะ สามารถสร้างห้องเรียนได้เหมือน Google Classroom นะคะ สามารถเพิ่มผู้เรียนได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เปิดได้ทุกอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนเดสก์ท็อปนะคะ ลงโปรแกรมนะบนเดสก์ท็อปได้นะคะ ฝั่ง Windows ก็ได้นะคะ ฝั่ง Mac ก็ได้เนาะ เปิดบน iPad ก็ได้ บนโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ลงเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า Microsoft Teams นะคะ แล้วก็ใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ได้นะคะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าเป็นอาจารย์ผู้สอนนะคะ อ้อมแนะนำอันนี้เลยนะคะ ให้ติดตั้งโปรแกรมนะคะ Microsoft Teams ลงเครื่องเลยนะคะ มันจะเสถียรแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานครอบคลุมครบทุกอย่างนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เราไม่สามารถติดตั้งโปรแกรมได้นะคะ ก็ใช้งานผ่านตัวอุปกรณ์อื่นเนาะ ถ้าเป็นเครื่อง Mac กับเครื่อง Windows นะคะ ถ้าเป็นตัวคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนาะ คอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กนะคะ ลงโปรแกรมเท่านั้นนะคะ มันจะได้เสถียรเนาะ ตัวนี้นะคะที่เราเอาตัว Microsoft Teams เข้ามาใช้เพราะว่านะคะจะมาใช้ในฟังก์ชันของ Record นะคะหรือว่าไลฟ์สอนสดเนาะเป็นหลักเลยนะคะที่จะเอามาใช้ร่วมกันนะสามารถล็อกอินผ่านตัว team.microsoft.com ได้นะคะอันนี้ผ่านเว็บนะแล้วก็ผ่านจากถ้าเปิดเว็บ Office 365 มันก็จะมีฟังก์ชัน Microsoft Teams โผล่ขึ้นมานะคะอันนี้อ้อมแนะนำที่สุดนะคะก็คือลงตัวโปรแกรม Microsoft Teams ไว้บนเครื่องเลยและฝั่งเด็กนักเรียนนะคะสามารถเปิดผ่านแอปพลิเคชันก็คือลงแอปได้เช่นเดียวกันนะ โอเคการหน้าล็อกอินนะคะเมื่อลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะขึ้นให้ล็อกอินตัวนี้นะคะใส่อีเมลนะคะที่เป็นเมลของม.รังสิตนะคะเดี๋ยวอ้อมจะแจ้งอีกทีนึงถ้าล็อกอินผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะขึ้นมาหน้าถัดไปอันนี้นะ ในส่วนของล็อกอินนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะตัว username นะคะจะเป็นรหัสนักศึกษานะคะ student ID นะคะแล้วก็รหัสบุคลากรนะคะตามด้วย @rsu.ac.th นะคะจะไม่ใช่แบบเดียวกับเข้า Google นะเพราะว่าอันนี้เป็นฝั่งของ Microsoft นะคะใช้ตัว username ตัวนี้นะคะแล้วก็ password นะคะเป็นรหัสผ่านเข้าระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเกิดว่าใครลองล็อกอินรหัสเดียวกับระบบอินเทอร์เน็ตแล้วไม่ได้นะคะให้ลองใช้นะคะพิมพ์ไปเลย0 13 ตัวนะคะเนี่ยตามนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้อีกนะคะกรณีนี้นะคะทาง CyberU จะแก้ไขให้ไม่ได้นะคะต้องติดต่อที่ศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะตอนนี้นะคะเนื่องจากว่ามอปิดเนาะถ้ามอไม่ปิดก็เป็นตึก1ชั้น2ห้อง207นะคะแต่ว่าในกรณีที่มอปิดนะคะศูนย์คอมเปิดช่องทางนะคะก็คือสามารถผ่าน inbox ใน Facebook ได้นะคะ RSU Service Desk ตัวนี้นะคะหรือส่งอีเมลไปที่ตัว Help Desk ตัวนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะลองลงโปรแกรมก่อนแล้วลองล็อกอินก่อนถ้าไม่ได้ยังไงนะคะให้ติดต่อศูนย์คอมได้เลยนะคะตรงนี้ถ้าติดต่อมาทาง CyberU CyberU จะแก้ปัญหาตัว Password ตัวนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นส่วนกลางเป็นคน generate ให้ทุกคนนะคะ ต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวอ้อมจะสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรมนะคะแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะคะในส่วนของ Microsoft Teams ต่อไปค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ลอง search นะคำว่า Microsoft Teams นะคะ เป็น MS Teams อย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบที่อ้อม search นะ search ใน Google ได้เลยนะคะ พอ search เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีเนี่ยตัวแชทขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ เราก็คลิกคำว่าเข้าสู่ระบบ Microsoft Teams นะคะ ตัวนี้นะ คลิกเลย พอคลิกปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ นี่หน้านี้นะคะนี่ข้างๆสังเกตว่าจะเป็นรูปนะคะ คนเพิ่มขึ้นมาตะดึดตะดึดเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ในฟังก์ชันของ Microsoft 365 เนาะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนมี Microsoft 365 นะคะ ลองเปิดดูนะ มันจะมี Microsoft Teams นะคะ ซ่อนอยู่นะคะ แล้วก็สามารถคลิกแล้วก็เปิด Microsoft Teams ได้เลยนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่ไม่ใช่ ล็อกอินของหน่วยงาน ล็อกอินของสถาบันการศึกษาหรือขององค์กรต่างๆนะคะ เราสมัครเข้าใช้งานใหม่สมมติไม่สมมุติสิ เราเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อตัวของ Microsoft เนอะจริงๆซื้อ Microsoft มันก็ไม่ได้ Microsoft Teams นะ มันต้องซื้อตัว Microsoft 365 นะคะ มันถึงจะมี Microsoft Teams ติดมาด้วยนะ
เมื่อเปิดมาที่ Microsoft 365 เรียบร้อยนะคะ จริงๆแล้วสามารถลงชื่อเข้าใช้นะคะ ทางหน้าเว็บไซต์ได้เลยเนาะ หรือว่านะคะ ข้างบนนะคะ มันจะมีคำว่าข้างล่างตรงนี้ก็ได้ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ทันทีเนาะ ก็คือให้ติดตั้งนะคะ ตัวโปรแกรม Microsoft Teams ลงเครื่องนะคะ คอมพิวเตอร์ของทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าที่อ้อมบอกแจ้งไปทีแรกแล้วว่าในส่วนของการติดตั้งลงเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะเสถียรที่สุดเนาะ แล้วมีฟังก์ชันการใช้งานครบที่สุดนะคะ หรือว่ามองมุมบนนะคะ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด Teams นะคะ นี่ตัวนี้ โอเค พอคลิกคำว่าดาวน์โหลด Teams นะคะ มันก็จะมีโปรแกรมให้ดาวน์โหลดตัว Microsoft Teams นะคะ สามารถดาวน์โหลดตัวบนนะคะ ติดตั้งสำหรับ Desktop เนาะ ถ้าสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่ก็คือเป็นแอปพลิเคชันบน iPad iPhone อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ พวกโทรศัพท์มือถือนะคะ อันนี้เราติดตั้งได้แล้วลองใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ คลิกคำว่าดาวน์โหลดสำหรับ Desktop เนาะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาบอกว่ามันจะจับเลยนะว่าเดสก์ท็อปของเราหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะเป็นฝั่ง Mac หรือฝั่ง Windows นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คลิกคำว่าดาวน์โหลดได้เลย ตัวนี้เดี๋ยวมันก็จะติดตั้งนะคะ ลงเครื่องเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้รันโปรแกรมหรือติดตั้งโปรแกรมไปตามปกติเลยเนาะ เดี๋ยวอ้อมจะเปิดให้ดูนะคะว่ามันขึ้นมาเป็นยังไง อันนี้เนื่องจากว่าอ้อมใช้เครื่องของ Mac นะคะ มันก็เลยดาวน์โหลดออกมาเป็นรูปแบบของ Mac นะคะ ถ้าเป็น Windows นะคะ ก็ดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมปกติได้เลยนะคะ เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็นไอคอนมานะคะ รูปร่างเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยที่อ้อมชี้นะคะ เนี่ยเป็นรูปของ Microsoft Teams ขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้นะ นี่สีม่วงๆนะคะ น้ำเงินอมม่วง ให้คลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ พอคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ มันก็จะให้เรานะคะล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ เราก็ล็อกอินได้เลยนะคะ รหัสบุคลากร รหัสนักศึกษานะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงชื่อเข้าใช้ได้เลย หลังจากล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ password เลย password นี้ก็คือ password เข้าอินเทอร์เน็ตนะคะ อย่าลืมว่าถ้าลองแล้วไม่ได้ลองใส่ 0 13 ตัวดูนะคะ ถ้าไม่ได้อีกนะ ติดต่อศูนย์คอมนะคะ ตามด้านหน้านะคะ ที่อ้อมทิ้งตัวคลิปไว้นะคะ ทิ้งที่ติดต่อไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ Sign in ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เห็นไหมว่าอ้อมีทีมเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าสร้างไว้สำหรับสอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านถ้าไม่มีทีมนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ หานะคะมุมที่เขียนว่าเข้าร่วมหรือสร้างทีมตรงนี้นะคะ ของอ้อเป็นเครื่อง Mac มันจะอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องของฝั่ง Windows นะคะ อาจจะอยู่คนละมุมกันนะคะ แต่หัวข้อเนี่ยเป็นเหมือนกันเลยนะคะ เป็นรูปคน2คนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะคะ ลองคลิกเลย นี่ให้มันขึ้นมาหน้านี้นะคะ แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสามารถที่จะสร้างรายวิชานะคะ สร้าง subject หรือว่าสร้างห้องสอนออนไลน์ ใช้สอนออนไลน์ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปค่ะ